สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตนะครับว่า ล่าสุดเนี่ยบ้านของผมที่ทำไปเนี่ยตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะครับผม ต้องบอกว่าตอนนี้ ผมมั่นใจเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 45,000 บาทนะครับ พอหลังจากที่ผมได้ทำตอนที่แล้วไปนะครับ ก็อยู่สักประมาณ 30,000 กว่า 39,000 นะ 38,000 39,000 นะ แล้วผมหลังวันจากวันนี้ผมก็ได้มาเก็บรายละเอียดนะครับกับงานที่บ้าน ตัวนี้ก็คือเรื่องของการติดกลอนประตูอะไรพวกอย่างเงี้ยต่างๆนะครับ รวมถึง ตัวพวกวัสดุที่ผมซื้อเพิ่มมาเนี่ยก็ราคาก็ คำนวณแล้วอย่างไงก็ไม่เกิน 45,000 บาทนะครับผมก็เลยจะสรุปว่า บ้านหลังนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณในการทำเนี่ย นะครับไม่เกิน 45,000 บาทนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่า ยังไม่มีห้องน้ำนะครับผมส่วนเรื่องของห้องน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมคงต้องหา เวลาไปทำอีกทีหนึ่งนะครับผมต้องดูอีกทีว่าจะทำตรงไหนยังไงและทำรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเราลองไปดูกันว่าวันนี้ผมได้งานอะไรบ้างนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับของผมเนี่ยต้องบอกว่า 85% ละนะครับใกล้แล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมันก็เป็นตามที่ผมคิดไว้แล้วนะครับ ก็คือผมได้ทำการนะครับ ยิงฝ้าตรงเพดานเนี่ยโดยใช้ไม้นะครับ พาเลทเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผม เห็นครับ เนี่ยสีมันก็จะเป็นโทนเดียวกันนะเป็นไม้ทั้งหมดนะครับและทีนี้เนี่ย สิ่งที่จะทำต่อคือว่าผมคิดว่าผมจะลงเขาเรียกอะไรนะเป็น แลกเกอร์นะครับเคลือบอีกทีนึงนะเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของไม้ของเรานะครับก็เดี๋ยวไปซื้อมาอีกทีนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับเนี่ยตอนนี้ที่ผมทำไปเนี่ยคือทาสีแล้วนะครับอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ในสัปดาห์เนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก5วันนะผมหยุดนะครับก็ได้มาทำอะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับก็ยังสิ่งที่เหลือก็คือนับตัวฝ้าด้านในนะครับที่จะทำแล้วก็ พวกที่ผมบอกว่าจะทำเป็นเตียงเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าผมเอาไว้ทำที่หลังสุดดีกว่านะแต่ผมที่จะทำถัดมาหลังจากทำฝ้าก็คือพื้นนะครับ ผมจะมาจัดการพื้นนะครับขัดพื้นให้เรียบ เท่าที่จะเรียบได้แล้วก็จะลงสีพื้นอีกทีนึงนะครับส่วนขอบประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะมันจะมีช่องว่างๆอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ฝ้าเนี่ย ผมสั่งไอ้ตัวไม้OSB ไปแล้วนะครับไม้ชานอ้อยไปแล้วอีก5แผ่นนะครับซึ่งตอนนี้ผมกล้าพูดเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณเนี่ยอยู่ที่นะครับไม่เกิน 45,000 อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลังนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับยังไม่มีห้องน้ำนะ ที่เราเห็นกันเนี่ยคือไม่มีห้องน้ำนะครับ แต่ในอนาคตผมก็คิดว่าผมก็จะทำห้องน้ำด้วยนะจะทำห้องน้ำให้กับบ้านหลังนี้ด้วยนะเดี๋ยวต้องหาพื้นที่อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ก็จะพามาดูก่อนนะส่วนประตูนี่นะครับผมได้ติดกระจกแล้วก็ทาสีดำไปแล้วนะครับสามารถเลื่อนได้นะครับแต่ว่าจะหนืดกว่าเดิมนิดนึงนะครับตอนที่ไม่มีกระจกเนี่ยมันจะไม่หนืดเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ เริ่มหนืดแล้วเพราะว่ามันมีน้ำหนักนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมติดนะครับตัวข้างในผมให้ดูข้างในก่อนเนี่ยข้างในตรงนี้ผมยังไม่ได้ติดตัวอุ๊ย ยังไม่ได้ติดไม้ OBS เข้าไปนะครับเอ้ย OSB นะไม่ได้ยังไม่ติดไม้ OSB เข้าไปเดี๋ยวผมจะมาติดอีกทีหนึ่งนะเหลือแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ ก็สั่งไม้ไปแล้วนะครับเดี๋ยว จะเข้ามาน่าจะวันเสาร์หน้านะเสาร์ที่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำต่อให้เสร็จนะก็อย่างที่บอกนะตอนนี้ 85% นะครับ 85% เหลืออีก 15% แล้วก็คิดว่านะครับงบประมาณที่ใช้เนี่ยไม่เกิน 45,000 อย่างแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้ที่ผมจาก EP 9 ที่ผมได้บอกไปอยู่ประมาณสัก 38,000 39,000 นะแล้วสั่งของไปอีก 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็จะมาวันเสาร์นี้นะก็คิดว่าไม่เกิน 45,000 นะครับบ้านหลังนี้นะครับผม ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวมาทำ วันเสาร์หน้าอีกทีนึงสำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับพามาดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ส่วนใครมีคำแนะนำนะครับต่างๆเรื่องสีอะไรต่างๆเนี่ยที่จะใช้เนี่ยนะครับ สามารถแนะนำได้นะเพราะผมก็ยังไม่ค่อยจะ แน่ใจว่าผมจะใช้สีอะไรอย่างพื้นเนี่ยควรใช้สีอะไรดีนะครับให้มันตัดกันกับตัวบ้านของเราอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีนะครับ